แม่ดอกอ้อนะฮะ ต้องบอกเลยว่าเป็นผู้หญิงที่สร้างคอนเทนต์ตลอดเวลา
อุ๊ยอะไรเธอ
มีคอนเทนต์ตลอดจริงๆฮะจริงๆ
อ่า ฮะ
ตั้งแต่รู้จักกันมากี่เดือนนะหกเดือนแล้วกัน
หกเดือนหกเดือนค่ะ
ค่ะ
หกเดือนที่ทำการแสดงมา
ค่ะแต่เราอ่ะชอบกำนันจู
ตาเขาไม่แผ่วพราวเอ้ย
สวัสดีค่ะทุกคนในตอนนี้นะคะ เรามาอยู่กับสองสาวนะคะ สาวหนึ่งคือน้องครูแสงเทียนนะคะ ลูกแสงเทียนนะคะ อีกคนนึงมีท้องนะคะ ใครน้องมิ้นแต่ว่าในเรื่องนั้นก็คือ
เตี้ยค่ะ
น้องเตี้ยนะคะ วันนี้เดี๋ยวสัมภาษณ์ครูแสงเทียนก่อนว่ามื้อนี้มีความรู้สึกจังใดที่จะปิดกล้องละลูกสาว
อันกะดีใจจ้ะ
ฮะเอ๊ยยังไงเนี่ย
บอก็คือว่างานมันจะเสร็จแล้วแหมแล้วเราสิได้เบิ่งเบิ่งที่เราได้เล่นไงแม่เออ
อ่าฮะ เออ ใช่เราตื่นเต้นมากเลยทุกคน
จ้ะ
คือลูกสาวบอกว่าดีใจอุ้ยแต่เราเสียใจเราไม่อยากปิดเลย
แต่ว่าก็คิดถึงเพราะว่าแบบอย่างวันอย่างวันที่พายุเข้าแล้วเราไม่ได้ออกกองเราก็เหงาอยู่บ้านไงแม่
ใช่อบอุ่นมาก
ใช่เพราะว่าแบบอยู่ในกองมันแบบคนมันเยอะมัน
มันสนุก
ใช
สนุกมากแล้วแบบทุกคนแบบเป็นกันเองอะเนาะ
่ ใช่ใช่
เออ
คือบอกได้เลยว่าอาหารการกินกองนี้อบอุ่นสุดยอด
สุดยอด ที่สุดบอกเลยกองนี้คือที่สุด
ที่สุด
วันนี้ได้ถ่ายยังคะตอนอาหารการกินแม่
วันนี้เหรอไม่ยังไม่ได้ถ่ายเลยฉันน่ะไปนั่งอยู่นู่นเลย
นี่วันนี้เรามีหลายซุ้มค่ะแม่ เรามีทั้งซุ้มคังคุใบลูกชิ้นปิ้งนะคะ
โอ
ส้ม้ตำแม่ดอกอ้อส้มตำแม่ดอกอ้อสิงโตนำลาบ
เออส้มตำแม่ดอกอ้อนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาผู้ชาย
แต่เราแต่เรายังไม่ให้เรายังไม่บอก
เออฉันต้องถามเธอก่อนว่าเธอมีความรู้สึกจังไดเมื่อนี่ที่
ว่า ภาษาไทยนะแม่
กองละครจะปิดกล้องแล้วเออ
ดีใจก่อนเลยแม่ เพราะว่าทุกคนเหนื่อยกับเรื่องนี้มามาก
ค่ะ
เราเองแต่ว่าเสียใจที่มันสนุกมากเวลาเรามาอยู่ด้วยกันเราเหมือนแบบไม่ได้มาทำงาน เหมือนวันนี้ถ้าดูบรรยากาศอะแม่
ค่ะ
มันไม่ได้เหมือนมาทำงานนะ
ใช่
เหมือนเรามา
เหมือนเรามาจอยอะไรกันนะ
เออเหมือนมาเหมือนตลาดเหมือนมาปาร์ตี้เหมือนมากิน
เออ ปาร์ตี้สังสรรค์แบบ family
ใช่ค่ะ แล้วก็เราเราเหมือนอยู่ด้วยกันตั้งแต่ฝนตกเปียกพายุเข้า
เออเราเราเหน็ดเหนื่อยมาเราเขาเรียกว่าลำบากมาด้วยกันผ่านผ่านวิกฤตเอ้ยผ่านอะไรวะ
เออ ครบทุกรสชาติ
วิกฤตวิกฤต
เออ
เลย
นั่นแหละ
นั่นแหละถูกแล้วเนาะผ่านวิกฤตแบบทุกข์ร้อนเหนื่อยยากลำบากยากเข็นเดินเท้าเปล่าหนี
เออ เออ
แล้วซีนซีนหนึ่งอ่ะเราเข้ากันทุกคนด้วยไง
ฝนอะไรอย่างเงี้ย
เราเข้ากันแบบยี่สิบสามสิบคนอ่ะ
ใช่ เออ
เออ
เราเจอหน้ากันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
ทุกวันเนาะ
เออใช
เออ
ทุกวันอ่ะ
่
มันเลยเหมือนมันเลยเหมือนผูกพันเหมือนเป็นเหมือนไม่ได้เหมือนมาทำงานอ่ะ
ใช
ใช่ค่ะ
่
เออเหมือนเป็นแบบชุมชน
อยากเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่อยากรอดูที่สุดแล้ว
เป็นบ้าน
เออใช่ใช่มัน
เป็นละครที่เล่นเรารู้สึกว่าอยากดูตัวเองอ่ะ
แล้วมันเข้มข้นเลยอ่ะมันได้อรรถรสทุกทุกรสชาติเลยเนาะ
ค่ะ
มันสนุกสนานอบอุ่นแล้วแบบ
แม่เล่นน่ารัก
ใช่
โอ้ย
จริง
ตายแล้วฉัน
แม่อะอะไรนะคีอะไรนะเคียว
เคี้ยวคืออะไรอะ
เคียว
เคียว
ลูกสาวบอกเคียวคืออะไร ต้องไปแปลต้องไปแปลนะคะว่าเคียวคืออะไร
ต้องไปหาไปต้องไปหาค่ะว่าแม่ดอกอ้อเคียวคืออะไร
เออเออเล่นแล้วหมั่นไส้เออ
เล่นแล้วมันหมั่นไส้อ่ะ
เออ
อีต้องดู
เหมือน เออไม่รู้ว่าคือ on on air ใช่ไหม
ใช่
on air ไปแล้วเนี่ยจะถูกเปลือกทุเรียนหรือเปล่านะคะ <laughs>
ไม่หรอกไม่ หลายๆเรื่องอ่ะคนจะแบบอุ้ยอยากดูเพลงนางเอกแต่บอกเลยว่าเรื่องเนี้ย
เออ
น่าดูทุกตัวละคร
เออเออเออมันมี character แบบที่แบบเนาะ
จริงๆ จริงพอคนนี้ออกมาก็อยากดูคนนี้พอคนนี้ออกมาก็อยากดูคนนี้
ใช่
เออมันต่อเนื่องเลยใช
ใช่ใช่ใช่แต่ละคน่แบบมันมีแบบอะไร
ผัวหนูแม่ผัวหนู
อุ้ยตายแล้วผัวมาแล้วเธอ
ผัวหนู แม่ดูแม่ดูใจจับมือหนู
อุ้ย อุ้ยเธอจับมือเฉยเธอท้องเลยเหรออุ้ย
เบาๆเนี่ยเดี๋ยวลูก มี
ลูกมีลูกมีลูกกล่องอยู่นู่นกล่องอยู่นู่นกล่องอยู่นู่น
เออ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  อันนี้คือ
อ๋ออ๋ออันนี้ถ่ายกันเหรอ
เออ
เออ ผัวหนูแม่ผัวหนู
เออดูซิผัวนางนี่หล่อมาก
เรื่องนี้มีผัวนะคะมีลูกด้วย
เออมีลูกด้วยนะคะใกล้จะคลอดแล้ว
ใช่ค่ะ
ซีทุกคนต้องติดตามนะคะต้องติดตามละครเรื่องนี้ค่ะทุกคนนั่นก็คือฮะ
แล้วบอกบอกกับแม่
อุ้ย
ผัวหนูค่ะ
อุ้ยเมียผม
ดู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 
เป็นชาวบ้านในเรื่องค่ะอันนี้
ดูดูดู ชาวบ้านในเรื่องค่ะ
ไม่แล้วผู้หญิงเรื่องนี้สวยทุกคน
เออ
อย่าว่าแต่ผู้หญิงเลยแม่ เราพาไปดูแก๊งผู้ชายดีกว่า
อุ้ย อ่ะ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 เธอเธอเธอตามไปทุกผู้ชาย
แม่นำสิแม่นำ
อุ้ยเธอเธอฉันอายเขาอ่ะ
เอาแม่แม่ดอกอ้ออายเฉยมา แม่ดอกอ้อเราแนะนำฝ่ายฝ่ายผู้หญิงแม่ต้องมาด้วยกัน
อุ้ยมาสิลูก
เราแนะนำฝ่ายผู้หญิงไปแล้วเราบอกไปแล้วว่ามีร้านส้มตำแม่ดอกอ้อ
สัมภาษณ์ที่ว่า
แล้วเราก็มีร้านสิงโตนำลาบ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเฮียสิงโต
สวัสดีครับ โอ้โหกล้องกล้องกล้อง
สวัสดี
อ๋อต้องยืนแล้วนะครับต้องยืนแล้วครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะค่ะพี่
อันนี้คือกล้อง
อันนี้คือร้านพี่สิงโตนำลาบนะคะ
อันนี้คือช่องคุณเหรอ
ช่องของแม่ดอกอ้อ
แม่ดอกอ้อนะฮะ <laughs> ต้องบอกเลยว่าเป็นผู้หญิงที่สร้างคอนเทนต์ตลอดเวลา
อุ้ยอะไรเธอ
มีคอนเทนต์ตลอดจริงๆฮะจริงๆตั้งแต่รู้จักกันมากี่เดือนนะ
เออ ฮะ
หกเดือนแล้วกัน
หกเดือนหกเดือนค่ะ
ค่ะ
หกเดือนที่ทำการแสดงมา
ค่ะ
ไม่มีช่วงไหนเลยที่คุณดอกอ้อไม่ทำคอนเทนต์นะฮะเว้นว่างอันนี้คือเป็น YouTube
ค่ะ
เป็นเว้นว่างจาก YouTube ไลฟ์
ค่ะ
ค่ะ
ว่างจาก YouTube ก็ไลฟ์ไลฟ์ YouTube เสร็จก็ทำนู่นนี่นั่นเขาจะมีคอนเทนต์ตลอดเวลา
อ่า อ่า เออเออ
ผมรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้นี่ active มาก
อ่า
นะฮะ active มากนะครับ
อ่าคือฉันอยากสัมภาษณ์เธอน่ะวันนี้
ยินดีสิฮะ
ว่า เราปิดกล้องแล้วอะเราจะคิดถึงกันไหมเนี่ยเออ
ครับ ผมว่าเราต้องห่างกันสักพัก
อุ้ยทำไมเราพูดอย่างนั้นนะ
ห่างๆเพื่อให้พี่ดอกอ้อได้พักบ้างจริงๆเพราะว่าช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ย พี่ดอกอ้อเนี่ยสร้างคอนเทนต์ตลอดเวลาเลยจริงๆนะอยากให้พี่ดอกอ้อได้พักบ้างเพราะว่าพี่ดอกอ้อน่าทำงานหนัก
ค่ะ
แต่พี่โตเขาบอกว่าเขาคิดถึงนะคะพี่สิงโตเขาไม่อยากให้ละครเรื่องนี้จบเลย
ใช่ ใช่อยากมีการ
เราควร
พี่สิงโตมีความคิดเห็นว่ายังไงคะ
ต่อเนื่องอีก
เราควรให้ละครเรื่องนี้จบได้แล้ว ได้แล้วเพราะว่ามันนานมากแล้วคือเราเห็นใจทีมงานน่ะ
ใช
ค่ะใช่
่
มินก็รู้ใช่ไหมเราเหนื่อยกันมากเลยคือถ้าพี่ดอกอ้อไม่อยากให้จบ
ใช่ค่ะ
เออ
พี่ดอกอ้อก็เล่นไปคนเดียวเลยแล้วกัน
อุ้ยทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ
เนี่ยเพราะว่าคนอื่นเขาต้องพักผ่อนนะเนาะ เข้าใจว่าพี่ดอกอ้อคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่เราคิดถึงนะเรา
เออ
ใช่
แกงพี่สิงโตเรามาแนะนำดีกว่าคนนี้ขวัญใจพี่ดอกอ้อเลย
เออ เออเออโอ้ย
อันนี้ขวัญใจขวัญใจขวัญใจ
ขวัญใจพี่ดอกอ้อเลยไหนลองเรียกเขาแบบในละครสิ
อุ้ยตายแล้ว
เรียกเขาแบบในละครสิ
<laughs> พี่กำนันอุ้ยตายแล้วพี่กำนันถอดหนวดแล้ว
โอ้ยแล้วพี่กำนันหล่อด้วยใส่เสื้อเชิ้ตแม่
<laughs> ไม่คือ
แม่ไม่เอาหนูเอานะ
ไม่คือเขาว่า
แม่เขินแม่บอก
ครับ
วันนี้ปิดกล้อง
แม่ไม่กล้ามาคนเดียว
ครับ
วันนี้ปิดกล้องนะคะ ก็อยู่ในเรื่องนะคะ เราอะ แอบชอบ กำนันนะคะกำนันจู
อ้าว บ่แม่น อ่า มักผู้ใหญ่บ่
คือไม่ผู้ใหญ่อะเป็นแฟนเก่า เออ อันนั้นคืออดีต
อ๋อ อืม
แต่เราอะชอบกำนันจู
ตาเขาไม่แผ่วพราวเอ้ย
อุ้ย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 
แม่คือสิเขินหลาย
เออเขินจริงๆนะเขิน
ครับ
จ้ะ
คือมองตาเขาไม่ได้เลยอ่ะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยนะเออ
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะยังไงเนี่ย
มันมีผมติดอยู่หม้องนี้แหม
เอาเหรออุ้ยตายโอเคโอเคโอเค อ่ะสัมภาษณ์
ท่านทำสัมภาษณ์อ่ะ
ครับ
วันนี้เนี่ยมีความรู้สึกยังไงจะปิดกล้องแล้ว
ก็รู้สึก รู้สึกใจหายครับผมที่ เอ่อ ทีมงานที่เราอยู่กันประมาณ หก เดือนเนาะ
อือฮะ
เอ่อ มันก็ มันมีน้อยกองที่แบบว่าสิมีอิหยังจั่งซี้
อืม
ผู้จัดเป็นกันเอง
ค่ะ
อาหารการกินดี
ค่ะ
ทีมงานเราเข้าถึงได้ เราเข้าถึงเขาได้
ค่ะ
เพราะว่าบางกองเนี่ย
ค่ะ
ทีมงานเนี่ยบ่สามารถ เอ่อ มาใกล้ดาราได้เลย
ค่ะ
กินข้าวต้องแยก
ค่ะ
แต่มีบางอย่างนี่ที่แบบว่าทีมงานอะ เขาสามารถเข้ากับเราได้
อือ
ค่ะ
ครับ
หือมันอบอุ่นมากเลยเนาะ
ครับ เป็นทีมงานที่อบอุ่นครับ
คุณโกศินทร์ แล้วเธอรู้ไหมว่าฉันเนี่ยปลื้มเธอมากฉันมีความสุขมาก
ฮะ
คือฉันน่ะเป็นแฟนคลับละครเธออยู่แล้วแต่วันนี้เนี่ยฉันจะเปิดเผยความจริงว่าฉันดีใจที่ฉันได้มาร่วมงานกับเธอและฉันขอบคุณเธอมากที่เธอช่วยสอนในการ
ครับ
acting ในการแสดงละครแล้วเราได้ความรู้จากน้องเขาเขาเก่งมากเลยทุกคนวันนี้เนี่ย มันเป็นความสุขทางใจและได้เติมเต็มสิ่งดีๆที่น้องเขาแนะนำและทุกคนเนี่ยมืออาชีพหมดเลยมีพี่ดอกอ้อคนเดียวที่สมัครเล่นครั้งแรกเพราะปกติอ่ะพี่อ้อแสดงละคร
ครับ
entertain อย่างเดียวแต่วันนี้
ครับ
มาแสดงละคร ต้องแสดงทางสีหน้าต้องรู้ character เพราะปกติแสดงบนเวทีร้องเพลง entertain แต่วันนี้ต้องขอบคุณพี่โกมากๆนะคะที่
ขอบคุณพี่ดอกอ้อเหมือนกันครับผมขอบคุณเหมือน
ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ
กันครับ ขอบคุณครับ
จีคือหอดจูเดอร์
ขอบคุณครับ
เอ้ยกล่าวมองตาบ่มองตา
เออ โบโบกาอืมมามามาถามน้องๆ
มา ตามมาค่ะ
อุ้ยเดี๋ยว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 มาดูเอา
ฮะ
มาอีกแล้วเหรอ
อุ้ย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 
นี่ผัวหนูแม่ผัวหนู
อุ้ยผัวเธอเออผัวเธออ่ะเดี๋ยว
จ้ะ อันแนะนำตัว
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนได้ไหมขออนุญาต ไหนไหนวัน